ตาตุลิตราตามตุลิ
มันลิกแต่หน้าบ้าน
แม่น
เคยสนับเชิญ สนับเชิญสนับอะไร
อ๋อ เออ
สนับละสนามตื่นลิกนะ
จ้ะ แต่พ่อลิปเตียค่ะ
เนี่ยมันลิกเต
อ๋อ ผมพ่อเคยโมนะมาดองงั้นเนี่ยวันแรกตั้ง รอบกี่เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่น้ำท่วมสวัสดีครับไปไหนมา
หน่วยลาดตระเวนพื้นที่
โอเค <laughs> ดีมากดีก็ลุงไม่เคยมาก็เลยบอกผ่านมาธุระก็เลยแวะมาอยากดูบรรยากาศเนาะ
เจ้าหน้าที่ที่ต้องควบคุมการแสดง
<laughs>
ถึงสอบเซงบานเวกีรถด่าเลย
โอ้ใช่ ไม่โอ้สั้นเลยนี่ร่องรอยน้ำท่วมมันนะ อืมฮะ ใช่ไหมอนุตึกประปาตึกบาดาล
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลบ่
ใช้แผงโซลาร์เซลล์หมดเลย
ฮะ อ๋อ
ใช้แบตใช้ตู้เย็นอะไรได้หมดเลย
เหรอจริงเหรอ
ใช้ตู้เย็น
เดี๋ยวความแรงของไฟฟ้าใช้ตู้เย็นได้เหรอครับคืออธิษฐานเหตุผลคือความที่มัน อะไรเขาเรียกอะไรนะก็เปลมาเป็นกระแสไฟฟ้าแล้ว ความแรงของโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็นุ่งพันบานพองทาเหรอ
หุงข้าวอะไรได้หมด
คือลุงไม่ทราบไอ้การที่เขาใช้ระดับความแรงของไฟเท่าไหร่ก็เลยมันเด้งด้านเคยแต่
ก็ยังใช้แบตเตอรี่
ครับอ๋อในตรงไหนต่อยอมช่างเคยเจอ
เอาไฟจาก
บ่ เหรอ ไม่ไหม
ห้องน้ำเติมจนบน
อ๋อเราต้องซื้อแบบนี้มาเพิ่มมาตู้แช่ถังกี่ชิ้นอันเนี้ย
แปลงข้างบน
แม่น ผมถับแรงไปข้างบนไปเก็บตรงนี้ปุ๊บมันก็จ่ายไฟ
ใช้เป็นเซลล์อะไรได้
เอ้า โอ้ยเนาะพี่โจ พอพลังแสงอาทิตย์มาพี่ก็เก็บไฟตรงนี้มันนะ ต่อจากนั้นมันก็ไปกระจายมากระจายไฟในกลุ่มเนี้ยนะอ๋อ เจียเมนเนาะอ่ะพออันนี้นะ
เฉพาะอันนี้
ครับ
ก็ประมาณ 30,000 40,000
ก็ไม่แพงไม่ได้แพงอะไรเนาะ ไฟฟ้ามีตลอดไม่ตกไม่อะไรต่างๆเลยเนาะ
ก็เวลา มันไม่มีแดดนะมันก็ไม่มีไฟ
อืม ใช่ใช่
แต่เวลาไฟแรงก็แดดแรงมันก็ไฟเยอะ
อ๋อ แล้วตอนไปเก็บไฟในตรงนี้น่ะมันจ่ายคืนหนึ่งเพียงพอไหมหรือต่อคืนตลอดเลยเนาะ โอ้ คือลุงก็ไฟชาร์จโทรศัพท์ได้ทุกอย่างมันหุงข้าวได้ทุกอย่างเลยมันนะ โอ้ราเป็นคนออกแบบให้นี่
เนี่ยจง
เหรอ
ยังไม่เสร็จ
โอ้โหไม่ตื้อรอแหละน้ำสวยมากเลยฮะ ไหม แม่น้ำมันสวยจังล่ะ สวยไหมน้ำดีไหมน้ำ
น้ำสวย
อันนี้มะละกอมันต้นเตี้ยจัง
เนี่ย
จะมีมันแพร่จ้ะ
เลย
บอกเลยนี่ แม่น
ก็อันนี้ถ้าไม่ร่วงมันก็ไม่อยู่
จ้ะ
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
นี่มันร่วง
โอ้ย แล้วใหม่
อันนี้พันอันนี้สายอันนั่นมะม่วงเบาใต้
โทษนะ เรียก เบาใต้เหรอ หู้ ดกมากเลยเนาะลูกใหญ่ใหญ่เต็มที่ทบหน้าใหม่ตัวใหญ่
เต้ปะเนี่ย
บอ อ๋อครับ
นั่นน่ะโรบินสันในที่
อ๋อนี่ไงเนาะ
เออ
โอ้มะม่วงดกจังเลยอะเพร่ลังเนาะ
พริกกระดูกพริกเยอะแยะเลยพริก
อ๋อ ใช่ โอ้ยเนี่ยพริกไม่ต้องซื้อแล้วเนาะใหม่เนาะ
ไม่ต้องซื้อ
ครับไม่ต้องซื้อเลยเนี่ย
พริก
เนี่ยดูสิดก ดกมากๆเลยเนาะ โอ้เพร่เลยเนี่ยเมื่อเดิมนี้จึงก้มเลยเอ้ยเราใส่ปุ๋ยเฉพาะปุ๋ยคอกอย่างเดียวเนาะ
จ้า อันนี้ก็จะปลูก ถั่วอีก
ไงหอม
ติมกี
นี่ปลูกเองเลยเนาะเห็นไหมเนี่ยดู
จ้าปลูกเอง
โอ้ย
ปลูกเอง
ปลาทอง หัวใหญ่ๆ เนาะใหม่เนาะ โอ้
จะปลูกเอง
ยหัวใหญ่มากเลย
อันนี้กี่เก็บเสน่ห์ตุปุ้ย
ครับ อ๋อไว้ทำพันธุ์เนาะ
ทำพัน
อืม แม่ เนาะใหม่เนาะมะละกอเยอะแยะเลย โอ
เราก็ไปทิ้งด้วย
้ ใหญ่มากเลยบ้านหลังนี้
สระนู่น
น่ะ
สระที่ขุดใหม่
ไอ้สระนู้นน่ะเหรอ
ลง
โอ้สระอันนั้นโครงการนั้นของใคร
พันยื
เหรอ กี่ไร่ทั้งหมดหมายเนี่ย
ทั้งหมด20 ไร่
20 ไร่ตั้งแต่แปลงนี้บอก
นี่ตั้งแต่นู่นไปสระนู้นด้วย
แต่ ไอ้ที่ถ่ายนี่ของใหม่หมดเลยเนาะ
จ้า
อ๋อไปถึงที่สระน้องนานู่นเนาะ โอ้แล้วทางมุมทิศเหนือ
ก็มันจะเงี้ยไปอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ไหมนะ
เงี้ยแล้วก็ มานี่
ครับอ๋อนู่นมันนะ
ก็พูดไอ้กู
ครับอ๋อกระโพดให้วัวกินเนาะ อ๋อมือซี่นี่
ก็พูด ว่าจะปลูกทำพันธุ์มือสเนก ใบตัวบนหมดเลยเนาะ
แม่นโอ้โห ถั่วปลูกเองหมดเลยเนาะ
จ้า ทุนายปลูก
ครับ
พริกก็ปลูก
โอ้ ยพริกเนี่ยไหมทำไม มาเองบ้านแรงบันดาลใจเป็นมันคือคิดยังไงตอนแรกถึงได้ขึ้นมาอยู่ตรงพื้นตรงนี้น่ะคิดนานหรือยังใช้เวลาคิดนานกี่ปีกี่อะไรไหม
ก็เอานิวกี่ อยากอยู่
ครับ
เงียบๆอ่ะ
อืม
อยากอยู่บ้านนอกอยู่ข้างนอก
เอออยู่ข้างนอกข้างนอกแบบตรงนั้นจะเป็นถนนผ่านเนาะ
จ้า
เราคือไอเดียคิดว่า
อยากปลูกผักปลูกอะไรกินเองอย่างเงี้ยนะไม่ต้องซื้อ
อ๋อ เออแล้วมันเยอะด้วยนะพูดถึงนะปลูกได้เยอะเลยดูบางคนมะเขือหมดทุกอย่างเลยครับฉะนั้นก็เลยโครงการก็เลยคิดมาอยู่ตรงนี้
เลี้ยงวัวไง
อ๋อ
ก็อยู่
มีที่อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวก็ โชคดีด้วยแล้วก็บรรยากาศดูเสียงนก
โจ้มาละโจ้มามือมาละ
ครับ อ๋อโครงการพ่อนิวเขาอยากมาอยู่แบบ เออ
นี่
แบบบรรยากาศ
อันนี้ กำลังปลูกใหม่
ครับ
สเนกีนั่นหมดแล้ว
มันเริ่มโอ้ยจริงๆแล้วมันดีอันนี้เนี่ยอันนี้สามารถกินได้เลยเนี่ย อ๋อทำพันธุ์ใช่ไหม
พันอะไร
นี่ข้าวเหนียวไอ้อะไรนะไอ้ถั่วม่วงนี่สุกแล้วเนี่ย เร
เอาไว้ทำ
ิ่มจะได้ที่เนาะให้มันแห้งก็เก็บไว้ไปทำพันธุ์ได้เลย ครับโอ้ยคือใหม่ว่าบวม
มะเขือยาวมะเขือยาวเก็บหมดแล้ว
จ้ะ เก็บให้ใครเก็บกินหรือเก็บขายหรือเก็บให้พี่น้อง
กินเก็บแบบพี่น้อง
เก็บกินเนี่ยนี่มันเริ่มจะแก่ได้เออไม่ยัง
เนี่ย
เออนี่ไงมันเคยยาวเนาะ โอ้ยนี่
บวบมีบวบเก็บไปกินว่ะพี่เก็บไป
มันยังไม่ได้เก็บตอนนี้เลยโอ้ยไม่แบบ โอ้ยละออเลยดูพริกสิ
อันนี้
ครับ
สวย
พริกชี้ฟ้าเหรอหรือพริกหยวก โอ้ย
พริกธรรมดาบ้านเรา
แต่ว่ามันลูกโตเนาะ ทำอันนี้พันธุ์เดียวกันหมดเลยใช่ไหมล่ะ
โดนพริกนี้ก็
ครับ โอ้โหเพลวเพลใหม่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลย
มันมะระ
อันนี้มาระแบบขี้นกหรือว่าไง
นี่ก็สุกแล้ว
อ๋อมันละขี้
ไปเก็บกิน
จ้ะ ครับผมโอ้ยไม่เนี่ยอันนู้นก็กระเจี๊ยบเนาะ
ไม่ใช่มันขึ้นเอง
บ่ขึ้นเองเลยเหรอ
มันขึ้นเอง
ฮ่อ โอ้โหดกมากเลยครับเนี่ยดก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 จริงแล้วลูกงามลูกอวบลูกสวยลูก อ๋อลูกกำลังเหมาะเลยเนาะ ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยเนาะไม่เนาะ
ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ
จ้ะใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละปุ๋ยคอกปุ๋ย
ก็ธรรมชาติของมัน
เออ
เวลากลางคืนก็ มา แมลง
บ่ อ๋อ
ฆ่าหนอนอะไร
ครับครับ ดีมากเลยมีความสุขหน่อยเนาะอยู่ข้างนอกนอกชุมชนมาอันนี้ไฟโซลาร์เซลล์มันก็ส่งไปให้วัวเนาะ โอ้ดีจังเลยวะอ๋อมันกินไข่ไก่มันเข้าไปได้เหรอ โอ้อีกาไม่น่าละมันเข้ามา
ตรงไหนมันก็เข้าไปได้
เอออันนี้พวกผักไม่ต้องซื้อเข้าเลยเนาะใหม่เนาะ ครับไม่ต้องซื้อเลยทุกอย่างเลยได้ ชอบใจบ้านอยู่บ้านตรงนี้เนาะสวยจนและบรรยากาศเนาะ โอ้ลุงไม่เคยมาดูเลยว่าเขาปลูกใหญ่โตก็คืออยู่ได้แบบ บรรยากาศดีแท้เลย ครับ แต่ตอนน้ำท่วมก็มาได้ค้างที่นี่เนาะ
ตอนน้ำท่วมก็ ไปมาไปมา
จ้ะ
ขับรถขับเรือไปมา
โอ้ พายเรือเข้ามาเลยใช่ไหม อ๋อ ครับ อืม โอ้ยกพื้นสูงเนาะแล้วก็เป็นเรือนโอ้มาทำทอใหม่ที่นี่ได้ทุกอย่างเลยเนาะ เออทอผ้าน่ะ อ๋อโอ้ย
ตอนกิน
อ๋อเหรอ
แล้วก็รอกน้ำสระโอ้ย
น้ำสะอาดนะ
นู่นสระ
อ๋ออ๋อนี่เหรอให้เขามาต่อให้เขามานั่นให้ใช่ไหมอืม ชอบใจแต่อันนี้เนี่ย เนาะ น่ะไฟมันเข้ามันก็ได้ยินเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนาะถ้าไฟไอ้จากมันชาร์จเข้าไปเนาะ อืมเข้าใจแล้วครับโอ้ยมะเขือ ไม่ไอตอนนั้นมาได้ข้าวเลยเนาะท่วมจนเสียหายยับหมดเลยเนาะ อ๋อ พูดตัวไอ้โจ อืม บ้านที่นุ่มตัว